นี่ครับได้ครับมาแล้วครับ
เฮ้ย นี่เร็ว รสชาติก็ไปได้เว้ย ก็ไปไม่ได้ ว่า ของลงก่อน <laughs> ผมมาตก36ไม่ได้แล้วทุนไม่มี
กราบสวัสดีนะครับวันนี้ผมพามา กับหมายคลองเชื่อมแม่น้ำกันนะครับเป็นหมายคลอง ท่าลาดนะครับ วันนี้ผมจะเปิดด้วยระยะ 4-5 นะครับ ตกเป็นงานไม้ตายชิ่งยาวนะครับ ชิ่งหนึ่ง20 เซนครับอีกชิ่งหนึ่ง25 เซนนะครับเป็นตะขอ 0.8 กับ 0.5 นะครับ ก่อนหน้านั้นผมได้ลองเซตของนะครับ โดนปากกาดำไปตัวนึงครับผมให้ดูนะครับ
ลากไปดิ โอ้กระดำ นี่ โอ้บวกกับน้ำแรงเข้าไปใหญ่เลย ไม่รู้อ่ะ เกาะหรือเปล่าก็ไม่รู้ เข้าปากโห ใช่ แล้วก็ไม่ได้ที่ตักมาด้วย ไซโล โอ้ย
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับจะไม่เสียเวลาเนาะ สายเมนก็เหมือนเดิมนะครับ สายเมน10 ปอนด์สายหน้า8 ปอนด์
นี่นะครับ เป็นไม้ตาย3ตะกั่วแบ่งตะกั่ว3ชั้นนะครับเป็นชิ่งยาวเนาะนี่ น่าจะเห็นเนาะยาวมากครับ ค่อนข้างที่จะยาวเลยเพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะแรงนะ เดี๋ยวจะมีอาการทุ่นให้ดูนะครับ เหยื่อก็เหมือนเดิมนะครับแต่ผมวันนี้ผมเป็น ไม่ได้ไผ่เขียวมานะครับ ค่อนข้างจะเหนียวเหมือนกัน น้ำมันแรง ทุ่นก็เป็นทุ่นหนามจี้นะครับ ผมได้เทสไปหลายไม้แล้วนะครับได้ปลาไปหลายตัวอยู่แต่ไม่ได้ถ่ายการทุ่นนะครับ
นี่ น้ำแรงนะน้ำแรงมากแรงมากแรงมาก อ๋อจมหายไปเลยเอา ชิ่งค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ว่าน้ำค่อนข้างที่จะแรง ซูมทุ่นจะลำบากหน่อย โอ้ยจมละจมละ นี่ครับได้ครับมาแล้วครับ ปลากระมังนะครับ นี่เลยปลากระมังชิ่งยาวครับ แก้เกมครับ
ขึ้นมันขึ้นจะแดกไหมแค่นั้นเอง กินตลอดที่จะกินไม่กินกินเป็นต
บีบเหยื่อแน่นๆนะฮะตกน้ำไหลแรงๆดูการทุ่นกันนะครับ
3-4 ตัวไงติดๆไล่ๆอยู่ ก็เลยกินกันรัวๆเลยจังหวะ พอหมดฝูงก็ต้องรอชุดใหม่ <laughs> ประมาณนั้น
เอ้า โอ้ย ว่าทำไมปลาไม่กิน <laughs> มันติดเอ้ย
ผมเปลี่ยนมาใช้ไม้ตายจ๋าละ ไม้ตายจ๋าเคยได้ยินยัง
ไม่ใจจ๋า
เอาจริงไม่ได้เปลี่ยนจริงเนี่ยเบ็ดตัวเดียว
เฮ้ยปลาดุกปลาดุก
ใช้เบ็ดตัวเดียวเลยนะไม้ตายจ๋าแดกก็แดกไม่แดกก็ไม่สนใจ
<laughs>
อ้าว ทั้งสูตรของผมเลยเนี่ยผมไม่เคยบอกใครหรอก
เอา
แต่ครั้งนี้ใช้แล้วไม้ตายจ๋า เดี๋ยวมันจะจ๋าไหม
วันนั้นปลาไม่กินมันติดเฮ้ย ดูการทุ่นกันต่อนะครับ กินเปล่าเหมือนจะกินนะเหมือนจะกินนะ เรียบร้อยนี่ไหลอย่างนี้ มาอีกแต้มนะครับ โอ้โหชิ่งยาวจัด <laughs> นี่นะครับ ชิ่งเป็น balance มาแล้ว <laughs> โอ้ยกำลังนะครับ ชิ่งยาวมาก เพราะว่าต้องการไหลครับ น้ำแรง ต้องการอาการไหลนะครับ อ้าวต่อครับ ถอยสุดสายไปเลยไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถอยสุดสายอย่างเดียว ผมให้ดูนะครับ ให้ดูอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หาทุนไม่เจอเว้ย ให้ดูจะดูอะไรวะ โอ้นี่ไงนี่ไง ดูแต่หาทุนไม่เจอฮะ โอ้โหซูมยากแท้ โอ้ยดูในกล้อง <laughs> ในกล้องหายวูบเลย นี่ครับ จับแม่งวัดสองมือเลย เกือบไม่ทันครับ
จัดอร่อยบอก
<laughs> หายวูบไปเลยโอ้ย เอาสุดสายอย่างเดียวครับ <laughs> กี้มันวูบไปเลย เดี๋ยวผมหาการทุ่นก่อนนะ มันทุ่นมันไม่อยู่นิ่งครับก็เลยเวลาหาอาการทุ่นหายากนะ โอ้ย น้ำนะน้ำนะอันนี้น้ำอันนี้น้ำ น้ำนะครับไม่ใช่ปลานะ มันแรงเป็นลอกก็ลอกเนาะ จั่วแรงกับแรงโพดครับ ผมต้องคุมทุ่นอยู่อย่างเงี้ยครับ ไม่งั้น จะหาไม่เจอนะ มาอีกแล้วครับนี่มาพูดว่าหลุดไปอีกแล้วตัวโอ้ย <laughs> โอ้ย หลุดไปอีกแล้ว อะไรวะ
คนเดียวไว้กัน ไม่วัดแล้ว แดกก็แดกไม่แดกก็เลิกแล้ว ไม่สู้แล้ว
ซูมยากมากน้ำไหลครับ ต้องคอยปรับเลนให้ มันเห็นนะ ไม่ใช่ไหลธรรมดาครับไหลแรง โดนแล้วครับ อุ้ยอะไรวะ หลุดอีกแล้ว
เบ็ดมันเล็ก
โอ้ย
เบ็ดมันเล็กไปหน่อย ติด 0.5 ชอบหลุด มันก็มีผลดีผลเสียกินไวกินอะไรยังเร็วอยู่
หลุดอีกแล้วครับ นี่น่าเป็นกำลังตัวใหญ่ เพราะหนักๆอยู่ มาต่อกันนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นระยะ5 เมตร 4นะครับแต่ผมจะไม่ใส่ทุ่นนะครับเพราะน้ำเนื่องจากว่าน้ำมันแรงแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะไม่เล่นทุ่นเลยนะครับตอนนี้ ปลาเริ่มออกไปกินไกลแล้วครับ เราต้องเปลี่ยนระยะ ตามมันนะครับ เราจะมาดูปลายกันครับปลายคันนะครับ จะไม่มีทุ่นนะครับจะไม่เล่นทุ่นเลย เพราะน้ำมันแรงเนาะ ร้อย มันนิ่งก่อนนะครับ มา ดูปลายคันดีกว่า อันนี้กดน้ำนะครับ ไม่โดนครับ ว่าวไปที เห็นไหมครับ น้ำมันแรงจัดครับเอาทุ่นไปก็ลงไม่ได้ครับ ยิ่งไกลมันยิ่งแรงนะครับ เลยต้องดูปลายคันอย่างนี้นะครับ น้ำแรงมากครับ โอ้โหไม่รู้จะแรงไปไหนเนี่ย นี่ครับโดนแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับโอ้ ปลาขยงครับ ไม่ใส่ทุ่นครับ <laughs> ไม่ต้องใส่ครับทุ่นเทินโอ้ย อ๋ออาการจะชัวร์ครับให้วัด ใช้ทำไมทุ่นไม่ต้องใช้แล้วน้ำแรงขนาดนี้ น้ำแรงจริงครับโอ้ย นี่ครับโดนอีกแล้วครับ นี่ปลากระมังครับ น้ำมันแรงจัดครับ ไม่ต้องใส่แล้วทุ่น <laughs> ปลากระมังนะครับ โยนให้สุดสายเลยนะครับ <coughs> ตกปลาน้ำแรงไม่ต้องไปอะไรมากมาย เอา อะไรวะ ตอดตึกตึกเปล่า นี่ครับโดนอีกแล้วครับนี่ ปลากระมังอีกแล้วครับเห็นไหมครับ เอ้าติดแล้ววะ ไม่ต้องไปใช้มันแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องไปใช้มันครับ คุณเทินครับ สวยอีกแล้ว โอ้ไปไกลแล้ว <laughs> ดูกันใหม่
น้ำแม่งแรงโคตร
แรงแรงมากน้ำแรงมาก ยิ่งไกลยิ่งแรงเลย ดูดีๆนะครับอาการ
เหมือนไข้มาตกด้วยแต่ชาติอะ
ชาติมา กินหรือเปล่า
ปลาดุกเปล่าวะ กดสายหัวทิ่มเลย
โอ้ยเกี่ยว ปลากระมัง <laughs> ปลากระมังนะครับ ต่อจึ๊ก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 
น้ำแม่งแรงโคตร
ใช่ น้ำโคตรแรงอ่ะ
นี่ก็เป็นตะโขกอ่ะ ยิ่งดิ้นแรง ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ
ไม่รู้ปลาอะไร จังหวะเมื่อกี้เนี่ยตอนที่มาพอดีเลยโดน ผมได้กระดำตัวไซโลไปตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ในกระชังเนี่ย
ก็ท่า
อะไรวะ น้ำเหรอ โหยไม่ใช่ปลาแล้ว น้ำหรือปลาวะ เอ๋อ มันไปอย่างนั้นมันน่ะปลาต้องกระตุกดิ เอาว่าเป็นปลาวะเนี่ย น้ำเหรอ โอ้โหปลาแหม <laughs> บังมาอีกแล้วนะครับแก้มไม้เรื่อยนะ วันนี้คงต้องพอแค่นี้นะครับ เนื่องจากน้ำมันแรงมากนะครับแต่ปลาก็กินเรื่อยๆเนาะ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนดูนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมตก 4-5 แล้วมันเริ่มกินห่างนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็น5 เมตร 4นะครับแต่5 เมตร 4ผมลงทุนไม่ได้นะครับก็เลยต้องดูปลายคันไป เดี๋ยวจะให้ดูปลารวมนะครับ วันนี้ก็ถือว่าฟุกมานะครับตัวหนึ่ง เป็นปลาคาดำนะครับตัวใหญ่ นี่ครับที่เหลือก็เป็นตัวเล็กเนาะ น่าจะเห็นเนาะในกล้อง ก็พอได้สนุกอยู่นะครับ น้ำมันแรงครับปลามันกินห่างบางทีก็กินบ้างบางทีก็ไม่กินครับ ยังไงก็ต้องขอจบคลิปก็เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ โอกาสหน้าไปหมายไหนรอชมในคลิปได้เลยนะครับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.